ท่าน ผู้ปกครอง นักเรียน ที่ เคารพรักทุกท่าน ครับ เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะ สำหรับ โรงเรียนบ้านหัวควน ได้เตรียมการเปิดเรียน ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ความจริงเราจะ จัดให้มีการประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด เราไม่สามารถที่จะ ประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนได้ จึงได้จัดการประชุมทางไลน์ในวันนี้ ครับ สถานการณ์โควิด 19 กำลังแพร่ระบาด นะ เพราะฉะนั้น เราทุกคนต้องหาวิธีป้องกัน วิธีป้องกันตัวเอง 1 วิธีป้องกัน ก็ต้อง ฉีดวัคซีนนะครับ พ่อแม่ปกครองท่านใดที่ไม่ ฉีดวัคซีนก็ให้ติดตาม ข่าวสารข้อมูลในการฉีดวัคซีน ตอนนี้เขาฉีดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้บุคคลในครอบครัวทุกคนตระหนัก ในการที่จะได้รับวัคซีน เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 เข็มที่ 3 นะครับ โรงเรียนจะเปิดเรียนได้ต้องคำนึงถึงความ ปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง เพราะฉะนั้น ทุกคน คง รู้และเข้าใจ ในสถานการณ์โควิด นะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านหัวควน ได้จัดประชุม คณะกรรมการสถานศึกษา เมื่อผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องการ เปิดภาคเรียน ในวันที่ 1 จากการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สรุปว่า ไม่สามารถที่จะเปิดออนไซต์ ได้ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ โดยความเห็นของ คณะกรรมการไม่อนุญาต ให้เปิดให้ชะลอไปก่อน แล้วก็มันมีความเห็นของผอ.รพ.สต.ก็ให้ชะลอไว้ก่อน เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง สำรวจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนของผู้ปกครอง นักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ปกครอง ที่ ไม่รับวัคซีนก็ให้ไปฉีดวัคซีนนะครับ ให้ติดตามข่าวสารจากอสม.หรือข่าวสารจาก โรงพยาบาลนะครับ เพราะตอนนี้เขาให้ฉีด walk in ได้ นะครับ ความจริงแล้ว โรงเรียนอยากจะเปิดเรียนแบบออนไซต์ เพราะว่า เราได้เจอกันเราได้พบกัน แล้วก็ผลการเรียนคงดีขึ้น จากข้อมูลที่เราเปิด ออนไลน์นะครับ จากการดูแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่มากมายนะครับ ในช่วงชั้นที่ 2 คือป.4 ป.5 ป.6 จากการสำรวจแล้ว หลายคน ประมาณ 70% ที่เข้าเรียน แต่ก็มี บางคนที่ไม่ได้เข้าเรียน เนื่องจากปัญหา ขาดอุปกรณ์หรือเน็ต ไม่ดีอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับ เราจะพบกับ คุณครูประจำชั้น ในการประชุม ในต่อไปนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาอุปสรรคการเรียนต่างๆ ให้ผู้ปกครอง ช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธี แล้วก็ได้ข้อสรุปอย่างไร ก็ นำมาปรับใช้ ในภาคเรียนที่2นะครับ สำหรับโรงเรียนนั้น พร้อม ที่จะ ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ เพื่อการศึกษาของนักเรียน ผม มั่นใจว่า ในสถานการณ์อย่างนี้ นะครับ บางคนก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาครอบครัว ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราก็ต้อง อดทนฟันฝ่านะครับ ความจริงแล้ว ทางโรงเรียนก็มีทุน มีอะไรมี ทุนนักเรียนยากจน เพราะฉะนั้น ขอให้ผู้ปกครอง พิจารณาทุนของนักเรียนเกี่ยวกับ ให้เกี่ยวข้องกับการเรียน การสอนของโรงเรียนด้วยนะครับในการใช้จ่ายเงินนะ ครับ แต่ ในสถานการณ์อย่างนี้ที่เขาบอกว่า เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน นะครับ ทุกคนต้องเหนื่อย ทุกคนต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ทำอย่างไร ให้ลูกของเราได้เรียน ได้ศึกษา นะครับ ครับ ตั้งแต่ โบราณมาแล้วก็บอกว่า พ่อแม่ผู้ปกครองนั้นเป็นครูคนแรก เพราะฉะนั้น เราจะกำหนดทิศทางให้ลูกของเรา ไปยังไงเป็นยังไง ตรงนี้ ผู้ปกครอง มีความสำคัญที่สุดนะครับ ครับ ก็คงไม่นานนะ ที่โรงเรียนสามารถจะเปิดออนไซต์ได้ เราก็จะได้เรียน ได้สอนกันตามปกติ แต่ในช่วงนี้ พี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัย หลายโรงเรียนนะครับ ที่นักเรียนติดโควิด แต่ โรงเรียนบ้านหัวควนยังไม่มีนะครับยังไม่มีนักเรียนติดโควิด นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้น ก็ขอ ให้ผู้ปกครองทุกคน ให้ ระมัดระวัง ให้ ป้องกันตนเอง ป้องกัน ลูกๆของเรานะครับ มันเป็นเรื่องจริงแล้วตอนนี้ เพราะว่าถ้าติดโควิดมันจะ ทำให้เสียเวลาเสียเศรษฐกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ท่านก็ได้ ประชุม กับ ครู ที่จะ กำหนดข้อตกลง อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการ เปิดภาคเรียนที่1นะครับ ในวันที่1พฤศจิกาแต่เปิดแบบ on hand ออนไลน์ on demand นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เตรียมรับสถานการณ์ ว่าในเทอมที่แล้วมีปัญหาอย่างไร เราก็ต้องมาปรับ เด็ก เป็นยังไงผู้ปกครองเป็นยังไง นะครับทำไม ที่เด็ก ไม่อยากเรียน ทำไม ที่ผู้ปกครองบางคน ไม่ สามารถที่จะ ควบคุมนักเรียนได้ ครับ สำหรับ การประชุมในวันนี้ ท่านก็จะได้ท่านมีปัญหาอะไร ท่านมีข้อสงสัย ท่านมีวิธีการอะไรที่จะเสนอแนะ ให้กับคุณครูได้เอาไป ปรับปรุง รูปแบบ วิธีการ ใบงาน หรือ ใบความรู้อะไรต่างๆ ให้เหมาะสม ให้ผู้ปกครองเสนอแนะผ่านคุณครูแล้วก็ร่วมกัน เพื่อที่จะจัดการเรียนการสอน ในภาคเรียนต่อไปครับ ก็ในสถานการณ์โควิดนี้ ผมขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนจงปลอดภัยจากโควิด พร้อมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งติดมันก็จะติดกันทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นในสถานการณ์โควิดนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนจงปลอดภัยจากโควิด-19 ครับ สวัสดีครับ